โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมที่เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดของเราอีกแล้วอุ้ยตรงนู้นมีเป็นพ่อค้าพเนจรด้วยอ่ะแต่เราไม่สนใจเราสนใจตัวนี้ <laughs> คือหลายหลายคนเนี่ยอาจจะงงเฮ้ยทำอะไรในนี้พี่มาอะไรอีกพี่มีของครบแล้วไม่ใช่หรอ EP ก่อนเห็นแบบได้ซ่อมแซมนู่นนี่นั่นโน่นเต็มไปหมดเลยก็มาเอาสิ่งนี้ฮะฉกชิง3โอ้โห ตามหามานานมากไอ้คำว่าฉกชิง3เนี่ย คือต้องการแบบ และแล้วเราก็ได้ฉกชิง3มา ถามว่าพี่เวฟครับมันขายให้พี่22แต่ทำไมมันมาขายให้พี่27ครับพี่ไปทำอะไรมันหรือเปล่าอ๋อพอดีว่าเมาส์พังครับมันเบิ้ลเนี่ยมันเลยต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วเฮ้ยเธอ จะมาทำร้ายชาวบ้านแบบนี้ไม่ได้นะจะ ลงไปลูกลงไป ปิดผนึกลาก่อน <laughs> ถ้าเป็นคนจริงๆนี่มันคงจะขาดใจตายคานี้ไปแล้วเนาะมาทุกคนต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมที่พี่เวฟบอกว่าเราจะฟาร์มดินปืนเนี่ยเอาไว้รอสำหรับน้องๆตอนนี้พี่เวฟฟาร์มไว้50ดินปืน <laughs> มันไม่ได้มากและมันก็ไม่ได้น้อยแต่มันก็ มากนะใช่ถ้าเกิดว่าเราเอาไป craft เป็นเจ้าพลุทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้พลุมาทั้งหมด150อันฮะ นี่ละมึงมันถึงคราของเราแล้วแหละทุกคนที่เราเนี่ยจะสามารถบินแล้วก็โลดเล่นอยู่ในนรกได้โดยที่เราไม่ต้องกลัวตายอีกต่อไป ข้อหามองหน้ามองหน้ามองหน้าทำไม ไอ้นี่ก็วิ่งตามจังเลยเพื่อน ขออีกอัน เฮ้ยโทษตกใจนึกว่าจะระเบิด ได้เท่าไหร่ละ52 <laughs> คือระหว่างทางกลับบ้านก็เอาหน่อยแล้วกันน้องไม่เป็นไรหรอกโอเคมาเดี๋ยววันนี้นะเราจะออกไปตามล่าหัว Wither Skeleton ซึ่งพี่เวฟเนี่ยน่าจะต้อง enchant ดาบขึ้นมาใหม่นะครับหรือไม่ก็ ทำดาบเล่มไหนสักเล่มอ่ะคือเราจะทำใหม่เราจะ enchant ใส่เจ้านั่นเข้าไปครับเขาเรียกว่าอะไรนะไอโจมตีศักดิ์สิทธิ์ใช่เพราะว่าโจมตีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันทำให้เราโจมตีเจ้าโครงกระดูก skeleton เนี่ย Wither Skeleton เนี่ยได้แรงยิ่งขึ้นใช่ครับคือมันเป็นเหมือนซอมบี้อ่ะมันเป็นเหมือนผีอะไรประมาณเนี้ยเราถึงจะสามารถโจมตีมันได้แรงขึ้นใช่แต่ตอนเนี้ยบรรยากาศฝนก็ตกกลับบ้านไปนอนก่อนดีกว่าทุกคนไปบรรยากาศแบบนี้คือแบบเล่นไปฝนตกกูนอนตรงนี้เลยได้ไหม <laughs> คือมันช้ากว่าจะถึงบ้านน่ะเสียเวลาโถคนจะรีบไปเร็วรีบตื่นเพื่อนโอเคแค่นี้แหละอ่ะกินอันนี้ก่อน อิ่มอร่อยแล้วก็ตามด้วยอาหารสดโอ้ยอะไรโอเคมาเนี่ยขอดูซิว่าเรามีกระดาษเหลือปะวะอยู่ที่บ้านถ้าจำไม่ผิดเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเราจะไปในนรกใช่ไหมทุกคนเราจะต้องใช้ชุดเกราะที่เป็นโอ้โห กูสงสารมึงจริงๆคือแต่ละชิ้นนี่คือแบบไม่ไหวแล้วแบบเราไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้โหแต่ละชิ้นคือแบบมึงน่าสงสารมากอ่ะเดี๋ยวนะก่อนที่เราจะไปเราควรที่จะต้องไปเอานี่ใบไม้ เอาไปเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้อันตรายอุ้ยสองตัวด้วยไม่ครับไม่เอาเอานี่มาอย่า creeper พวกนายคงไม่อยากจะทำร้ายเราใช่ไหม ตายได้มา55ดินปืนไปหาดูกระดาษในบ้านเดี๋ยวทุกคนไม่รู้ว่าจะมีเหลือหรือเปล่านะแต่เราก็ยังหวังลึกๆเล็กๆน้อยๆว่ากระดาษในบ้านของเราเนี่ยมันก็คงจะเหลือให้เราอยู่แล้วเนาะจ้าเอ เป็นไงล่ะ <laughs> มีแต่โจมตีศักดิ์สิทธิ์กับฉกชิงเอาคงทนมาหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ กระเอ้ยปี้อะไรครับมีอยู่ครับมีอยู่ครับไม่ได้หมดไปเลยครับอันนี้โยนทิ้งไปอันนี้โยนทิ้งไปเอาน้ำนี้ครับเอาน้ำนี้ครับเผาไว้ครับต้มไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเอาอันเนี้ยหรือว่าเราควรจะเอาสอนนี้แบบรวมร่างเลยวะคือถ้าเกิดว่าเราสอนนี้รวมร่างคือดาบ damage พลัง10อ่ะตีสองทีตายแรงมากแต่ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราย่อยไอ้แบบว่าอันที่ควรเอาย่อยคืออันนี้เพราะอะไรอันนี้มันมีกระเด็นผมไม่ชอบงั้นก็ลากก่อนลากก่อนนะเพื่อน เราขอโทษนะ นายกลายเป็นเลเวล0ใส่เป็นโจมตีศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ใส่เป็นคงทน <laughs> ใส่ ทำไมแพงจังอะโอ้ว้าว9เลเวลเลยโอเคไม่เป็นไรครับ9เลเวลเราก็ยอมรับได้ต่อไปเราจะต้องไปเตรียมพลุใช่ครับคุณคนฟังไม่ผิดมันคือพลุเราจะต้องเตรียมไปด้วยเนื่องจากว่าเวลาเราเดินทางในเอ้ยเดี๋ยวกูลืมเอาเอ้ยเว็บมึง ทำไมชอบลืมอะไรแบบนี้แป๊บนึงผมลืมเอาเหล็กเราจะต้องเอาเหล็กไปด้วยชีวิตนี้คือแบบลืมอะไรบ่อยๆเดี๋ยวนะเราเอ้ยเดี๋ยวจำได้ว่าเราน่าจะเคยคราฟไว้ในนี้หรือเปล่าเหล็กจ๋าเหล็กนี่อ่ะโอ้โห สายตาพี่ดีน้องน้องเจ็บพี่มันเร็วไปพันปี นี่แหละเราจะเอานี้นะครับผมไปตัดเอาใบไม้ด้วยแล้วก็จะเก็บไว้ในตัวด้วยเนื่องจากว่าชุดเกราะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกแล้วก็พังง่ายแล้วก็ ทิ้งครับทิ้งครับโอ้ย item บล็อกเดียวเนี่ยเกะกะมากมีดินปืนหนึ่งอันอันนี้ทิ้งนะ ทิ้งอาหารเมื่อไหร่ก็ได้อันเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เห็นพื้นไหม <laughs> พื้นบ้านเนี่ยผมได้เปลี่ยนให้กลายเป็นพื้นหินหมดแล้วนะถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนว่างครับใช่ครับผมคือเราว่างเราก็เลยไปนั่งประกอบทำนิดหน่อยใช่อยู่เอาในตัวกูก็มีอันเนี้ยเอาสองอันด้วย <laughs> เป็นไงล่ะสายตาดีไปล่ะมึงโอ้โหอยู่ในตัวทั้งสองอันมึงมองไม่เห็นนะโหลอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเอาใบไม้ก่อนทุกคนเนี่ยใบไม้โอ้โหเสียงดังเว้ยเราเบาก่อนสัก20แล้วกันอะคือใบไม้พวกนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องเอาติดตัวไปด้วยเพราะว่าชุดเกราะมันใช้ไปแป๊บๆก็พังแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่จะเกิดอะไรครับหนาวไงเอ้ยไม่ใช่หนาวดิร้อน <laughs> ไปนรกบ้านเลยมันหนาววะมันก็จะเกิดอาการร้อนนะครับเพราะว่า ในเกมของเราเนี่ยเราได้ลง mod เข้ามาใหม่เป็น mod ที่จะทำให้เราเล่นเกมได้อย่างสมจริงนะครับสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องเล่นตามระบบเกมมันด้วยซึ่งเราก็จะเก็บเอาไว้ชุดเกราะถอดเอาไว้หมดเลยเก็บเอาไว้แล้วก็ใส่โง่ๆนี่เข้าไปแดดคือแบบ <laughs> นี่กูจะต้องใส่ชุดแบบนี้เหรอวะ <laughs> คือกูจะต้องใส่ชุดแบบนี้เหรอวะไปแบบในนรกอะแล้วแบบในนรกก็มีแบบ monster ที่แบบดูดิอย่างเช่น Blaze อย่างเงี้ยมี Blaze มีแบบ Piglin มีแบบซอมบี้ pig หมูอย่างเงี้ยคือแบบ แล้วกูใส่ของโง่ๆที่บวกเกราะแค่หนึ่งโอเคอย่างน้อยก็มีก็ดีกว่าไม่มีเนาะดีกว่าเราหนาวตายไม่ใช่หนาวเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะร้อนตายอ่ะนี่ครับเลยครับแล้วก็เจ้านี่มา กูจะ craft เพิ่มทำไมวะถ้ากูมีขนาดนี้แล้วนั่นเด็โอเคอ่ะนี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับฝากเอาไว้ก่อน เศษเหลือๆไว้อันนี้ก็โยนทิ้งไปป่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ออกไปผจญภัยแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำเลยคือมึงต้องบรรจุน้ำไปด้วยเพราะว่าอะไรน้ำมึงไม่มีแล้ววีบเราต้องน้ำไปด้วยแล้วดาบเราจะใช้อันนี้เอาเก็บเลยอันนี้ไม่น่าจะได้ใช้นะครับเราก็น่าจะใช้หลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งแล้วก็พลุนี่พลุ แล้วก็ใส่เอ้ยเดี๋ยวนะเราจะต้องถอดอันนี้ออกแล้วใส่ปีกนี่หว่าลืมแต่เราก็ไม่น่าจะได้ใส่นานขนาดนั้นป่าวะน่าจะใส่แค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็น่าจะถอด ก็สบายสบายปรือโอเคมาเดี๋ยวขอดูดิสวัสดีครับไม่ทราบว่าในนี้มีอาจารย์เอกว่าแล้วน้ำต้องเต็ม <laughs> ไม่คือน้ำในนี้มันน่าจะเทออกได้เนาะผมเกลียดที่สุดเลยคือน้ำมันเทออกไม่ได้อะคืออยากให้มันเทออกได้มันเกะกะมากเลยอ๋อขอกินน้ำในนี้รอไปก่อนก็ได้ โอ้โถเร็วเข้าเพื่อนเฮ้ยจะว่าไปนี่ mod นี้มันก็มีเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ยมี item อะไรหน้าไม้อะไรกันไม่รู้แล้วก็มี pickaxe อันนี้น่าจะเป็น pickaxe warp หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะครับโอเค ปะ <laughs> ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้หมัด damage 1,000 ล้าน กูลุยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว มีอีกเรื่องหนึ่งผมจะบอกให้เราสามารถไปโลกมังกรได้อย่างง่ายดาย <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดู แป๊บเราจะต้องเอานี้ออกโอ้โหมาถึงชุดมึงก็จะไหม้แล้วบินมาตัวเมื่อกี้มันลอยขึ้นไปแล้ว เมื่อคุณบินมาตรงนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้ พอคุณบินมาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องเดินหาบริเวณนี้นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยอยู่ไหนวะอยู่เอาเดี๋ยวอยู่ไหนวะ อยู่ในปราสาทนี่แหละทุกคนต้องหาเอง <laughs> คือหาอะไรเหรอคือตอนนั้นน่ะผมวาร์ปจากโลกมังกรเนี่ยกลับมาที่บ้านไปปรากฏว่าประตูนรกอ่ะมันมาโผล่ในนี้ใช่เดี๋ยวนะเราเอาอันนี้ฉกชิงหวัดดีเพื่อน อยู่กับสี่ตัวเลยนะห้าโอ้ โห โอเคเพื่อนวันนี้เลยวันนี้ไอ้นี่ตีมันหนึ่งทีสองทีขอ drop สักหัวนึงไหมเดี๋ยวอุ้ย drop ไปแล้ว drop ไปแล้วอุ้ย drop ไปแล้ว drop อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> จะว่าไปเนี่ยพวกมึงก็ว่านอนสอนง่ายนะเพื่อน drop ง่ายจริงเลยเชียวโอ้โหเฮ้ยมึงเฮ้ย ตกกระจายหมดเลยว่าอยู่มาโผล่ข้างหลังสวัสดีเพื่อน ไม่ทราบว่า drop ให้เราสักอันได้ไหม drop ให้เราสักอันแล้วเรากลับเลยเราไม่ต้องการ drop ยากซะด้วยไหนดูซิเลยฮะโอ้ตรงนี้ที่เดิมกูนี่หว่า <laughs> ไม่อยากจะยุ่งอ่ะไม่อยากจะยุ่งตรงนี้เท่าไหร่อันตรายเนี่ยผมจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะผมวาร์ปมาในนี้ใช่ไหมทุกคนตอนนี้ผมกลับจากโลกมังกรมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งไว้ผมได้สร้างประตูนรกเอาไว้ซึ่งมันอยู่ที่นี่ใช่แล้ว มันเดี๋ยวนะกูใส่ปีกอยู่ใช่ไหมโอเคกูโดดลงไปแล้วไม่ได้ใส่ปีกแล้วล่วงลงไปตายเอ้ยข้างล่างมีอะไรอ่ะ วันเลยครับ วันเลยครับ หวังว่าไม่มีพญานาคนะฮะ ไม่มีตัวอะไรขึ้นมางับกูนะ โอ้ดาบโง่ๆไปดีกว่าบินเดี๋ยวเราบินออกห่างจากปราสาทให้มากที่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้ อุ้ยดูนะ เวฟ นี่เจ้าดวงดีเกินไปหรือเปล่าโอ้พระเจ้าไอ้ตายเนี่ยนี่เราดวงดีเกิน อุ้ยเดี๋ยวนะแล้วเจอปราสาทแหล่งที่สองพร้อมกับอุ้ยบล็อกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยแบบนี้ เราน่าจะหาไอ้เจ้า Wither Skeleton อุ้ยนู่นน่ะมี base ด้วยมีตัวหู มียาวไปถึงนู่นโอเค ผมว่าผมน่าจะจับเฮ้ยเจอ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 แล้วเจอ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 แล้ว วิ่งลงมาก่อนมาสอย skeleton ตัวนี้ก่อนไม่โดนโอ๊ย สวนกูด้วย <laughs> สวนกูด้วยเพื่อนหลบได้ครับนี่ไงหนึ่งที drop อู้ไม่ drop เลยอะ อะไรวะ ตายซะโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้ลืมไปผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะนี่ว่าอย่างแรงเลยดูดูดู บิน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  เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว ใจเย็นสิ อย่ารังแกกันอย่างนี้สิ อย่ารังแกกันอย่างนี้ดิเฮ้ยอันตรายนะ กูยิงระยะไกลโดนไหมโดนโอ้ยมันมองไม่เห็นอะวิว อุ้ยตายตายตายวิว อุ้ยมันไม่ตายอ่ะโอเคมาสวัสดีเพื่อนเราขอนายหน่อยสองตัวนี้แหละคือความหวังของเรามานี่เลย โอ้ยโอ้ยว้าย ไม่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 เว็บมึงจะไม่ตาย อุ้ยตรงนู้นตรง โอเคโอเคโอเคเพื่อนเพื่อนเบาเบาเบา ไปเลยไปเลย <laughs> กูมาแล้ว Wither มาเลย มาเลย Wither มาอุ้ยไม่ drop อ่ะเฮ้ยทำไม drop ยากจังวะตอนแรกทำไมมันง่ายกว่านี้กูดูดิไม่ drop อีกแล้วเว้ยเฮ้ยฮัลโหล โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงจากไหนวะ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันชอบ เนียนหลังกูจังเลยอันนี้เราห้ามโดนตีแม้แต่ครั้งเดียวเลย กูได้แล้วกูได้แล้วไปแล้ว <laughs> กูได้แล้ว3 อันครบ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับ Wither Skeleton นะครับผมทุกๆตัวนะครับผมที่เสียสละชีวิตของทุกท่านให้เราได้ฆ่าแล้วก็ได้ drop หัวมา <laughs> และแล้วสิ่งนั้นกำลังจะเกิดแล้วทุกคน หมัด damage 1,000 ล้านทีนี้ละมึงเอ้ยตายกันเป็นเบื่อมาแล้วเฮ้ยได้มาแล้วเดี๋ยวนะถอดถอดถอดมึงไปเลยไปไหนก็ไป <laughs> ไปไหนก็ไปเกลียดมึงแล้วตอนเนี้ยโอเคตอนนี้เนี่ยผมเรามีเดี๋ยวเว็บมึงก็ต้องใช้สายวิญญาณอยู่ดีป่าวะแล้วมึงไม่เอามานั่นน่ะเด็ เดี๋ยวกลับไปเอาได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวไปดูในบ้านก่อนใช่เพราะว่าเผื่อในบ้านเราเคยขุดมาด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ของจำเป็นเหมือนกันนะหวังว่าจะอย่างนั้นนะเราน่าจะเคยขุดมาด้วยใช่หรือไม่จ๊ะเอ๋ จะไม่มีว่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีเลยไลหวีแววจึ๊บ ใคร มันจะลืมจำได้อยู่ว่าตัวเองเคยเอามา เดี๋ยวนะตอนนี้เรามีถังน้ำครบป่ะเดี๋ยวเราลงเนี่ยครับผมไปฆ่าเจ้า Wither แป๊บหนึ่งใช่ก็วิธีการฆ่า Wither นะครับผมใน Minecraft ก็โคตรง่ายนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นบอสไปทำไมนะ <laughs> คือเอาตรงว่ามันน่าเป็นบอสที่กากที่สุดเท่าที่ผมคิดว่ามันกากแล้วอ่ะทุกคนคุณเข้าใจอารมณ์ไหมคือ ไม่รู้ว่าแต่ผมรู้สึกว่า Wither มันไม่ได้เก่งเลยถ้าเกิดว่าเรารู้ trick หรือว่าเรารู้วิธีการเอาชนะมันอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวอะไรที่แบบก็หล่องป่องแป้งมากเลยอ่ะ มันดูง่อยอ่ะใช่ครับถ้าเทียบกับเจ้าบอสนะบอสก็จะมีตัวอะไรบ้างในเกมเนี้ยก็จะมีเป็น Warden นะครับถือว่าเป็นบอสสำหรับผมแล้วกันเนาะมี Warden ตัวโหดเนาะมีควายใช่มีควายแล้วก็มีเป็น Ender Dragon อันนี้ก็น่าจะเป็นบอสใหญ่เหมือนกันซึ่งกูว่าตัวนี้แหละกากสุดแหละกากที่สุดแล้วแหละเนี่ยวิธีการเอาชนะ Wither นะครับผมก็ ไม่ยากนะครับ คุณก็แค่ขุดเข้ามาในบล็อกหิน ซึ่งก็เอาเป็นบล็อกที่ลึกที่สุด นี่ประมาณนี้ก็น่าจะไม่เกินหรอกมั้ง เพราะตอนนี้ damage เรามันสุดยอด ใช่ธนูกูเนี่ย ดาบกูเนี่ยโจมตีศักดิ์สิทธิ์เนี่ย โอ้โหฟันแบบชูเชงชูเชง ตาย เชื่อดิ เดี๋ยวนะ ต่อไปเราต้องใช้นี่ ปุ๊บ แล้วเราก็จะมาเจอชั้นดิน ซึ่งใช้ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> คือมึงทำไมเกิดมาเป็นชั้นดินตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ทุบก่อน ทุบก่อน นี่เราจะต้องเคลียร์มาเป็นพื้นที่นะครับ แบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ก็เคลียร์ไป เรียบร้อย แล้วก็เราจะใช้เป็นนี่เลย วาง วาง โอ้ยพร้อมเลยวะ <laughs> ฮึบ ฮึบ ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวก่อน รู้ว่ามึงเสียงดัง กูเบาเลย 30 รู้เลยว่ามึงเสียงดังอ่ะเพื่อน มาดิมา Wither กับ Wither เดี๋ยวมา มา มาดิ มา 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 คือเรายิงต่ำๆไว้นะครับ เพราะว่ายังไง Wither เนี่ย คือ scale block อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ คือบล็อกมันใหญ่อ่ะ มันยิงเนี่ย ดูดิ คือเราไม่เห็นตัวมันเลยนะไม่เห็นแค่หางเนี่ย เรายิงมันโดนเลย Wither มัน อ้าว สงสัยหมดโควต้าในการยิง นี่ไงเล่า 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 มาดิ มาดิครับ มาดิครับ เป็นแค่ Wither เป็นแค่ Wither นี่ตี ตีครับ ตี โชะตาย <laughs> คือแทบไม่เสียเลือดอ่ะ <laughs> ไม่เสียเลยดีกว่า ไม่เสียเลือดเลยดีกว่าในการฆ่า Wither อ่ะ เนี่ยผมบอกเลยเว้ยว่ามันเป็นแบบ monster ที่กากมากเลย คือแบบมันเหมือนจะเป็นตัวที่ดูโหดนะ แต่ ดูดิ แต่ถ้าถามว่า พี่เวฟครับ ถ้าพี่จะบอกว่ามันกากอ่ะ พี่ทำไมไม่ตัวตัวออกไปข้างนอกเลยล่ะครับ <laughs> ไอ้พวกเด็กสิ้นคิด พี่ต้องบอกตัวเองไว้หน่อยนะว่า Minecraft อ่ะมันเป็นเกมสร้างสรรค์ เข้าใจป่ะ คือมันมีวิธีการเอาชนะได้หลายรูปแบบ เข้าใจป่ะ ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวขอเช็คดูดิ หมัดมัน craft ยากป่ะ อุ๊ย ไม่ยากเลย ใช่ แล้วฝนตกแล้วกูจะไปหา Ender Pearl จากไหนเนี่ย มีเหลือ เอ้ยเดี๋ยว มีเหลือ2 โอเคครับได้เลยทุกคน มาถึงเวลาแล้ว ที่เราจะพังงาด เราจะมาเริ่มการ craft เจ้านี่กัน <laughs> สิ่งที่เราต้องการที่จะ craft มันมาโดยตลอด ซึ่งอันดับแรกเราจะต้องใช้แร่นะครับ ผมเขาใช้เป็นอันนี้ใช่ไหม2บล็อกใช่ป่ะ เดี๋ยวดูดิ ไม่มีใช้บล็อกเดียว <laughs> เดี๋ยวใช้บล็อกเดียวแล้วก็ diamond 2บล็อก <laughs> diamond 2บล็อกอะแล้วก็ไตเนอร์2อัน อันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ item คืนชีพ อยู่ไหน แค่นั้นเอง ชิบหายแล้วทุกคนกูลืม item คืนชีพ item คืนชีพ item คืนชีพ item คืน อ๋อ ไม่ต้องงง ไม่ต้องงงน้อง ไม่ต้องงง พี่จำได้อยู่แล้วนี่ว่ามันอยู่ไหนนี่ <laughs> เราจำไม่ได้อยู่แล้วทุกคนว่ามันอยู่ที่ไหน item คืนชีพของเรา มันอยู่ในนี่ เครื่องรางคล่องแคล่ว โอเคสวยงามเครื่องรางคล่องแคล่ว โอเคพอเราได้มาแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงกันต่อเราก็จะลอง craft มันขึ้นมายังไงแล้วเพราะเรา craft มันได้แล้ว นี่ไงบางนี้กดหมัดอ้าวอ๋อขาด obsidian 2 <laughs> ก็โถ่เอ้ยคือมึงก็มาอย่างมั่นใจเลยใช่ไหมมึงขาดอยู่ก็โถ่นึกว่าครบแล้วอ่ะมาและแล้ววันนี้ก็มาถึงทุกคนวันที่เราจะ craft เจ้าอ้าวพระเจ้า มันคือหมัด damage 1,000 ล้านที่แม่งคนขี้โกงเลย <laughs> เดี๋ยวนะ มันขี้โกงจริงด้วยทุกคนเอาล่ะ3 2 1โอ้ ใส่มาเลย แล้วดูท่าถือหมัดดิคือมัดมึงควรแก้โมเดลอ่ะคือมันเป็นหมัดที่ถือได้แบบดูโง่มากเลยทุกคนดูมันดูได้ไหมเนี่ยดูดิคือมันแบบมันถือได้ดูโง่มากอ่ะเราจะลองเอาหมัดนี้นะฮะไป test กับวัวไหมกับวัวทีเดียวตายอ่ะวัวทีเดียวตายเหรอวัว ตายอุ้ยดูนะติดไฟด้วยพูดไปเล่นไปเอ้ยเดี๋ยว มันเอชาร์จได้วะ <laughs> คืออยากได้จกชิงอ่ะมีว่าอุ้ยได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ เด็กบอกมึงจะขี้โกงไปไหนวะเนี่ย <laughs> คือ enchant ได้ด้วยนะครับก็ไม่ธรรมดาแถมไม่พังด้วยนะเนี่ย แถมเหมือนจะไม่พังด้วย enchant ได้ด้วยไม่พังด้วยครับโอเค เอานี่มากูต้องการฉกชิงใส่มึงเหรอลูกเอ้ย เอานี่มา มีปะฉกชิงฉกชิงไม่มีอ่ะเอาไป ใส่ปีกใส่ปีกใส่ปีกสายการบินกูอยู่ไหนสายการบินนี่ใส่สายการบินไปเอาพลุมาไปเดี๋ยวเราไปแลกกันก่อนนิดนึงน่าจะ ลองดูด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะเราเอาเอ้ยเดี๋ยวทุกอ๋อนี่ตกใจอ่ะเธอนึกว่าถุงน้ำหายเดี๋ยวเรามาลองแลกเอ้ยทุกคนคิดว่า monster ตัวไหนที่เลือดเยอะที่สุดในเกมวะถ้าไม่นับ Wither กับไอ้เจ้า Ender Dragon น่าจะเป็นควายไหม ควายกับ Iron Golem แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้หมัดเนี้ยต่อย มันจะทีเดียวตายหรือเปล่า นั่นแหละครับคือคำถามถ้าเกิดว่าเราต่อยพวก สักหมัดป่ะครับสักหมัดป่ะครับ <laughs> เฮ้ยได้แล้วเว้ย ตายดูดิตายตาย เฮ้ยสวัสดีลุง ขอบคุณครับโชคดีลุงเจอกันใหม่ชาติหน้าโอเคเราได้มาแล้วไปกลับบ้านไปชั้น <laughs> คือ กดขี้โกงเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสายเลือดความขี้โกงมันอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว เราน่าจะลง mod แบบถ้ามันมี mod สัตว์ประหลาดนะทุกคนคือแบบ mod แบบขี้โกงขี้โกงอ่ะกูจะลงมา <laughs> คือกูจะลงมาใส่ไปด้วยเลยเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับไอ้จอดจอดจอดโอเค เราจะทำการ enchant เฮ้ยไม่ได้เออเจ๊ มึงใส่ในนี้ได้แต่กูเอามึงไปฟิวชั่นอย่างอื่นไม่ได้อะไรนี่ อะไรนี่ โอ้โห มันหลอกลวงกันเห็นเลยอ่ะทุกคนโอ้โหหมัดกากว่ะ มึงฉกชิงไม่ได้อ่ะ <laughs> กูเสียดายอ่ะมันฉกชิงไม่ได้เฉยเลยอ่ะมึงอยากได้ฉกชิงใส่อ่ะ โอ้ อะไรวะเสีย self หมดเลยเนี่ยก็นึกว่าจะทำได้แต่ทีแรกโอ้โหโอเคไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเราได้ของอภิมหาขี้โกงมาแล้วครับผมซึ่งก็เสร็จสิ้น ภารกิจของซีรีส์ของเราแล้วนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับอ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นยัง ซีรีส์นี้ผมบอกแล้วว่าผมจะเล่นยาวโอ้โถ เราจะเป็นเทพเจ้าของโลกใบนี้ใช่โอเคมาหลังจากที่เราได้หมัดมาแล้วผมคิดว่าก็ไม่มีอะไรน่าจะสามารถมาทำลายเราได้แล้วนะทุกคนต่อไปเราจะต้องมาทำแหล่งอาหารที่ไม่จำกัดของเราดีกว่าซึ่ง <laughs> พวกคุณเห็นไหม ว่าพื้นที่ตรงนี้ผมได้เคลียร์ไว้ไหมคือผมเคลียร์ไว้ทำอะไรรู้ป่ะฟาร์มอ้อย ใช่ครับผมเคลียร์ไว้ทำฟาร์มอ้อยฟาร์มอ้อยยังไงเหรอพี่เวฟ auto ไง ผมตั้งใจเราควรที่จะต้องมีบ้านแคมป์หนึ่งหลังเว้ยบ้านแคมป์เนี่ยเราจะเอาไว้ทำอะไรเอาไว้แบบว่าเก็บอุปกรณ์ในการทำฟาร์มอ้อยโอเควันนี้เดี๋ยวก่อนเราจะปิดคลิปเนี่ยผมว่าเราควรที่จะทำบ้านแคมป์กันดีกว่า เดี๋ยวผมขอดูดิสวัสดีครับเราน่าจะลง mod แบบอยากจะลง mod ถังน้ำแล้วไปหาตักแรดอะหรือว่าตักสัตว์มาไว้แถวบ้านอะ <laughs> คือแถวบริเวณนี้ทุกคนสังเกตเลยมันไม่มี mod สัตว์เลยนะเว้ยเพราะอะไร world มันได้โดดไปแล้วเดี๋ยวผมพาบินไปดูไกลๆนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนบินไปดูไกลๆนะบริเวณบ้านเราตรงที่เราเคยไปอ่ะก่อนที่เราจะลง mod อ่ะมันจะไม่มีสัตว์เกิดเลยใช่ครับแต่ถ้าเราไปในบริเวณที่เราไม่เคยไปมาก่อนมันจะทำให้เกิด mod สัตว์ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย mod สัตว์จะเกิดแถวบ้านเราได้ไหมมันไม่ได้ครับมันไม่เกิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปไกลๆอ่ะเดี๋ยวนี่อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะดูเกาะนี้ก็ได้ดูเกาะนี้ก็ได้ผมว่านะ มึงต้องมีสักตัวเราไม่เคยผ่านเกาะนี้ใช่ไหม เราไม่เคยผ่านสิ เนี่ยเห็นไหม mod เต่าครับผมใช่ครับอันนี้เนี่ยเห็นว่า mod เต่ามึงจะ mod เต่าบ้าเลยมันมีอยู่ในเกมอยู่แล้วกุ๊ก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 มีไหมจ้ามีไหมจ้ากุ๊กกุ๊กอุ้ยมีไอ้นั่นเราไม่สนใจครับไม่สนใจกุ๊ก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 อ้าวนี่กูได้ลง mod มาจริงมั้ยเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่มีอะไรเลยวะสวัสดีครับ มีปลาวานโผล่ขึ้นมาสักตัวให้หน่อยเดี๋ยวได้ชื่นใจหน่อยดิเอ้ย ปลาวานอ่ะปลาวาน เดี๋ยวนะหรือว่าพื้นที่ตรงนี้เราเคยผ่านไปแล้ววะ เฮ้ย ตอนนั้นตอนไปโลกมังกรเรายังหาแรดอยู่เลยเรายังเจอแรดอยู่เลย ตอนนี้ไม่มีอ่ะ หรือว่าบริเวณนี้ เราเคยผ่านมันมาหมดแล้ว มันก็เลยทำให้ไม่เกิดตัวอะไรเลย หรือเปล่าเอ้ยนี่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 เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมเป็นเกาะดูเท่วะ เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยดูก่อนดูก่อน พี่เวฟครับมาไกลขนาดนี้ไม่กลัวหลงแล้วครับนี่ครับทุกคนแล้วนี่ <laughs> กูนึกว่ากูจะไม่เจอแล้วเรามีสมุดกลับบ้านนะครับผมไม่ต้องห่วง มาแล้วครับไม่ทราบว่าป่าบริเวณนี้มันต้องมีสัตว์สักตัวสิใช่ไหมเพราะว่าเราไม่เคยมานี่ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านี่เราไม่เคยมาบริเวณนี้มันก็จะมีสัตว์ขึ้นมาจ้าเอ๋ <laughs> ไรวี่แววเชียว <laughs> เนี่ยมันมีไม้ไผ่ไม้ไผ่มันไม่ใช่มอดมึงจะบ้าเหรอเว็บ ชิบหายแล้วว่ะทุกคนทำไมมอดน่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอกแล้วว่ามันมี เห็นป่ะคือบริเวณบ้านเราอ่ะมันไม่เกิดไว้ทุกคนมันจะเกิดเฉพาะพื้นที่ไกลๆ เราควรที่จะเอ้ยเดี๋ยวนะจำได้ว่าเวอร์ชั่นใหม่มันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งคืออนาคอนดาอนาคอนดาน่าจะสามารถทำเชือกได้ใช่ปะถ้าจำ อันนี้คือเชือกอนาคอนดาโอเคสรุปแล้วเราไม่ต้องลง mod ถังก็ได้ครับเราสามารถลากสัตว์ทุกตัวมาไว้ที่บ้านเราได้ใช่เราอาจจะสร้างแถวบ้านเราเป็นสวนสัตว์เลยก็ได้ ก็สบายสบายตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยแล้วฮะเจอหมัดนี้เข้าไปกูว่าน่าจะร่วงทุกตัวนะดูกูเช็ควานเลยเววาน มาได้ลูกมาได้มาได้ลูกเร็วลูกเอ้ยวานมาได้เร็วมาได้เร็ววาน <laughs> เฮ้ยตายอย่างน่าอนาจใจ <laughs> คือตายเฮ้ยหนาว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  ตายอย่างน่าอนาจใจโอ้น่าสงสารว่ะ กันทุกคนยันก็เนี่ยผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากแล้วกันเนี่ยผมที่รับชมเจอใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยพี่เวฟเนี่ยครับผมจะไปเริ่มสร้างฟาร์มอ้อย auto กันแล้วก็เราจะเริ่มทำแหล่งอาหารหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยจะมาล่าสัตว์แต่ละตัวของ mod ใหม่ใช่แล้วก็คือ mod สัตว์นั่นแหละที่เขาอัปเดตเข้ามาเราจะมาดูดิว่าเขาเนี่ยจะมีสัตว์ให้เราได้จับมาเยอะขนาดไหนแต่ตัวแรกที่เราต้องหาคืออนาคอนดาเดี๋ยวว่างๆเราต้องไปหาอนาคอนดาแน่นอนโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปนะฮะเดี๋ยวไปเตรียมตัวทำฟาร์มอ้อยก่อนมันต้องใช้อุปกรณ์อีกหลายอย่างประมาณนั้นอะ